สวัสดีค่ะ จะพาทุกคนมานั่งเล่นค่ะ วันนี้อากาศมันครึ้มทั้งวันเลย ลมก็แรงนะคะวันนี้ อากาศเย็น ตอนนี้ก็น่าจะบ่าย 3ค่ะ แดดไม่มีเลย นั่งอยู่ริมบ่อริมสระน้ำค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะรำคาญเสียงลมหรือเปล่านะคะ เพราะอยู่ใต้ลมค่ะ เห็นว่าอากาศมันดีนะคะ ก็เลยมานั่งเล่นแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยอ่ะเนี่ย อยากให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศตอนนี้ค่ะ มองดูน้ำนะคะ เวลาที่ลมมันพัดค่ะ ดูคลื่นค่ะ นั่งชมวิว นั่งกินลมชมวิวดีกว่าเนาะ เพราะว่าลมมันแรงค่ะ ลมมาอีกแล้ว ว่าเย็นนะเนี่ย ดีที่ใส่เสื้อแขนยาวมา นั่งกินลมชมวิวแล้วก็ฟังเสียงนกค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติ ก็สบายๆ ชิลๆไป